สวัสดีค่ะ ทันตแพทย์หญิงวรรณวดี ชีวินวนกิจกุลนะคะ ทันตแพทย์จัดฟันค่ะ วันนี้นะคะหมอจะมาอธิบายเกี่ยวกับวิธีการถอดแล้วก็ใส่แผ่นใสนะคะ ค่ะ มาดูวิธีการใส่ก่อนนะคะ การใส่แผ่นใสนะคะ เราจะใส่ทางด้านหน้านะคะ หรือว่าทางฟันหน้าก่อนนะคะ ก็คือจะ ใส่ลงไปนะคะ ให้ตรงกับตรงซี่ฟันหน้านะคะ ค่ะ ให้ฟันหน้าลงก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะ บิดตรงปลายนะคะ ซึ่งจะเป็นส่วนของฟันหลังนะคะ ให้ครอบตัวฟันก่อนแล้วก็ค่อยกดเข้าไปนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็คือ บิดเข้ามาด้านเพดานปากหรือว่าด้านลิ้นนิดนึงนะคะ แล้วค่อยกดลงไป นะคะ นี้ถ้าเกิดว่าเราเห็นแผ่นเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะก็คือเหมือนกดไม่ลงนะคะ เราอย่าพยายามกดนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นตรงแผ่นตรงปลายตรงนี้นะคะ เขาจะบิดเบี้ยวนะคะ แล้วก็ทำให้ขอบแผ่นเนี่ยพับเราจะใส่ไม่ลงนะคะ ทีนี้ส่วนฟันล่างนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ เราจะใส่ที่ฟันหน้าให้ลงก่อนนะคะ ค่ะ ฟันหน้าให้ลงก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็จะบิดนะคะ บิดตัว ปลายแผ่นนะคะ เข้าด้านลิ้นนิดนึงนะคะ ให้ครอบตัวฟันก่อนแล้วจึงกดนะคะ ทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะคะ ครอบก่อนแล้วค่อยกดนะคะ หลังจากเราใส่แผ่นแล้วนะคะ ก็จะมียางให้กัดนะคะ แล้วก็จะกัดตัวยางเพื่อให้แผ่นเนี่ยลงแนบสนิทอีกทีหนึ่งนะคะ วิธีการถอดนะคะ ก็อันนี้เป็นฟันบนนะคะ เนื่องจากว่าตัวปุ่มนะคะ จะอยู่ด้านข้างของฟันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เริ่มแกะจากด้านข้างนะคะ เพราะว่าจะทำให้แผ่นฉีกแล้วก็จะแกะยาก เพราะฉะนั้นเวลาเราแกะนะคะ ก็จะมีอยู่หลายวิธีนะคะ ลองวิธีแรกนะคะ เราจะใช้นิ้วชี้นะคะ เราจะงัดด้านในนะคะ ซึ่งจะไม่มีปุ่มใช่ไหมคะ แล้วก็งัดด้านในนะคะ ประมาณใกล้ๆซี่สุดท้ายนะคะ งัดเพื่อให้ตัวแผ่นด้านหลังเนี่ย เขากระดกออกมา ทีนี้พอแผ่นด้านหลังกระดกออกมานะคะ เราก็จะค่อยๆแซะแล้วก็ค่อยๆหยิบออกมาแบบนี้นะคะ หมอจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือใช้นิ้วชี้นะคะ งัดด้านหลังปลดล็อกด้านนี้ทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เอานิ้วชี้นะคะ ปลดล็อกอีกด้านหนึ่งลงมานะคะ เหมือนให้ข้างหลังเขาอันล็อกก่อนนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่อยใช้สองมือนะคะ ค่อย ดึงแผ่นลงมาถ้าใครทำวิธีนี้แล้วนะคะ ยังไม่ออกนะคะ ก็มีอีกวิธีนึงค่ะ ก็คือนี่ฟันบนนะคะ เราจะทำมือจีบๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะจับนะคะ จับให้โดนแผ่น บริเวณซี่สุดท้ายนะคะ แล้วก็ตรงขอบของเขานะคะ แล้วก็ใช้ข้อมือนะคะ งัดออกมาลักษณะเหมือนงัดอะค่ะ ก็คืองัดลงมาให้อากาศเขาเข้าไปให้ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆค่อยๆงัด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  ให้แผ่นหลุดนะคะ ในคนที่ฟันเกมากๆนะคะเช่นสมมติถ้าฟันเกมากๆเนี่ยเวลาถอดจะยากนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องปลดล็อกด้านหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อให้อากาศเข้าไปแล้วก็เราก็ทำมือจีบๆนะคะ แล้วก็งัดอีกด้านหนึ่งให้อากาศเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วค่อยใช้2มือนะคะ ประคองแล้วก็ ดึงลงมาพร้อมกันซ้ายขวานะคะ เพราะว่าถ้าเรามีฟันเกนะคะ แล้วเรางัดแค่ด้านเดียวนะคะ แบบนี้นะคะ แรงเค้นจะเกิดที่บริเวณโซนที่ฟันเกค่ะ แล้วแผ่นมักจะฉีกบริเวณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าโซนไหนเกมากๆนะคะ ให้เรา ปลดล็อกทั้ง2ด้านนะคะ ตรงปลายก่อนนะคะ แล้วค่อยยก สองด้านดึงลงมาพร้อมกันแบบนี้นะคะ ก็จะหลีกเลี่ยงการที่แผ่นจะฉีกขาดบริเวณฟันเกได้นะคะ ถ้าเกิดใครมีคำถามนะคะ เกี่ยวกับการถอดใส่แผ่นใสนะคะ ก็สามารถถามกันมาได้นะคะ